อีกอันหนึ่งค่ะ โอเค วันนี้เราจะมาล้างผ้าผ้ามัดย้อมนะคะ ที่เรา ลองหัดทำนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นลายก้นหอยนะคะ
แต่เราใส่อย่างนี้ค่ะ
ก็มาแกะออกนะคะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะทุกคน สวยไหมคะ เดี๋ยวนะ โอ้ สวยมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีล้างกันเลยค่ะ
สีขาวมันอันนี้ค่ะ ก็เลยหยอดสีขาว
อันนี้เราก็จะล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ ตอนแรก เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการตากนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ